สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับ มาแบบอลังการตำบักหุ่งมากใหญ่ๆครับมื้อนี้ใส่บักกอกแหน่
ถาดใหญ่ๆเลยพี่น้อง
มักนาวแหน่เผ็ดๆครับ
หมักกอกค่ะหมักกอกค่ะพี่น้อง
แกม ส้มตีนงัวพี่น้องพี่น้องท่านใดสนใจครับ อย่าลืมเป็นกระปุกเลยครับ กระปุกใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ส้มตีนงัวทางเพจเฮาก็มีขายเด้อค่ะพี่น้องหนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด้อค่ะพี่น้องสองกระปุกสามร้อยบาทมีค่าจัดส่งเด้อค่ะจัดส่งโดยห้องเย็นบ่เน่าบ่เสียแน่นอนค่ะ
อืม แบบแซ่บ
พี่น้องท่านใดสนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้เม้นต์นี้ได้เลยค่ะจัดส่งทั่วไทยค่ะ
ลงมือเลยปะ
เอาเลยค่ะพี่น้อง
แกมส้มผักแน่ครับ แล้วก็มีมะเขือแน่
ค่ะ
เอามาอันเดียวก่อน
กำมือยุบเลย
ยุบเลยบ่
ค่ะ
เอายุบมือมันจังแซ่บ
ลงมือเลยค่ะพี่น้องลงมือเลยอือหือ
อืมตำหุ่งก็จะแซ่บเลย
ผู้ดำมือนี้ตำบักหุ่งนะตำบักหุ่งเขาเอิ่นว่าตำหมักหุ่งเฮิมเด้อค่ะพี่น้อง
ตำหุ่งเฮิมครับ สีมันก็เลยแดง
อือหือ หวานมะกอกพอดำ อืม
หวานมะกอก อืม
โซนใหญ่ๆเลยพี่น้อง
บ่เหนียวครับ
อืม
อืม กัดกันยังขาด
กรุบๆเลยค่ะพี่น้อง
ผู้ใดอยากซิมเบิ่งครับ สามารถไกลคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
กระปุกใหญ่ๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่งทั่วไทยค่ะ อือหือ
ยุบมือยุบ
ตั้งค่ะพี่น้องเบิ่งได้บ่
เมื่อย
ได้บ่ฮะ
อืมอืมดังเนาะ
มันจะขวำเนาะ
เนาะ
ขวำ
โตมันสิความนี่บ่ได้ยุบตำหุ่ง
อืม ตั้งอะไรนี่ก็ได้
อืมมันเห็นอยู่ดอก
อืม อือหือ แซ่บแห้ง
แกมสมพักนำเมนูก่อน อืม สามารถ เอาเพชรกับแกมก็ดีพี่น้องส้มตีนแซ่บครับ
กับแกล้มปีใหม่เด้อค่ะพี่น้อง
อืม สมพอดี
อื้อหือ อันนี้ผักกะหล่ำเด้อค่ะบางคนเพิ่นก็สิ
อืมจวด
ให้เอาผักกะหล่ำมานำเด้อพี่น้อง
ผักกะหล่ำกับผักบัวแม่นเนาะแซ่บ
อือหืออือหือ
กินใส่กันกับส้มตีน ยุบตำหุ่งครับ
แซ่บแซ่บ อือหือ
หมกหุ่งปิดมาจากต้นใหม่ๆมันก็เลยกรอบ เบิ่งเพิ่นสั่งพิเศษตอนใหญ่ๆว่าซั่น
อืมบังหัว
อืม รสตัวนะ
บ่เห็นตำบักหุ่งพี่น้อง อือหือ
กินตำบักหุ่งยังให้แซ่บ เอามือยุบเอา แซ่บๆบานๆเฮา
ควันออกหูเลย
อืมมันมะกอก
อืม
แม่นกบ่สดพอดำสดก็ได้
สดเลยพ่อดำ
จวนแห้งกันเลย
สดเพื่อพี่น้องนำ
กินเพื่อพี่น้องน้ำเนาะเอาตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องเมืองรอบเด้อกะสิหิวข้าวอยู่ดอก
แซ่บแฮง อือหือ
มันหวานนะผักอะไร ผักกาดดอกมันบ่
ควันออกหูเลย อืม
เบิ่งแต่บักพริก <laughs>
เบิ่งกล้องตำบักหุ่งพี่น้อง
กองซ้ำภูเขา ไทยกรุงเทพเพิ่นเอิ้นว่าหยังนี่นะไทยกรุงเทพเอิ้นว่าผักดอง
ผักดอง
ต่างประเทศเพิ่นเอิ้นว่ากิมจิ พอดำก็ลายไป
อืม ตำบักหุ่งใส่บักกอก แซ่บแซ่บ บักกอกเด้อค่ะพี่น้องเพื่อท่านใดสนใจบักกอกบ้านเฮาแซ่บแฮง นัวแฮง
งาม
สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ
<coughs> ขายมากอกบัง
มีค่ะบักกอกค่ะพี่น้อง
เออ กำลังหูจักวันเพชรพี่น้องเลย
อือหือ
โอ้ย จวดอะไร
ดึงๆเลย
รสชาติมันก็สิออก เปรี้ยวจังหน่อย บ่เปรี้ยวแห้ง ตำหุ่งกะ บ่ได้เผ็ดแห้ง
แต่ก็เผ็ดแฮง
เผ็ดส่ำหนึ่ง <laughs> เผ็ดส่ำหนึ่ง โอ้ ตั้งแต่สดนี่หูจักเลยจวด
เผ็ดได้ใดส่ำหนึ่งเลยพอนะ อือหือ อือหือ
ใส่บวงโมซูยุบเอา ยุบเอาแซ่บกว่า
พ่อดำเอาส่วนผักกัน
หืม
อือหือ อือหือดึงเลย
แก้มตำ
ไผตำบักหุ่งเผ็ดแท้มื้อนี้นะ อืม
นี่แหละมันจึงส่วง
อื
ตำใส่พริกข้าวบ่
เบิดทุกอย่าง
อืม ทำกับพริกสด ทำกับพริกแห้ง
อือหือ
ทั้งลุมจักว่านัว
หน้าแดงเลย
กินข้าวจนหน้าแดง
อือหือ
เป็นหยังคือหน้าแดงเหงื่อแห้งบ่ออก
พี่น้องเบิ่งมันดึงเลย อือหือ ขอน้ำ
<laughs> ดึงดึง เอา สู้ต่อ มันตำใส่มะกอกมันเลยนัวครับ คือว่าแหละพี่น้องท่านใดสนใจมะกอกครับ ทุ
เอาไว้
ผมพักลองพร้อม มันมักเปรี้ยว
พอแล้ว เฮ้ย
ทุ อืม เอาจวดๆครับ เอาพอดีแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องเฮา อย่าลืมครับพี่น้องท่านใดสนใจ ส้มผัก มะกอกมื้อนี้ <laughs> ส้มผักมะกอก อันนี้เปลือกมะกอก อืมจะออกส้มซำหนึ่ง อันนี้
สมตีงัว
อันนี้ในมะกอกแมนส้มตีนงัวครับมื้อนี้ แซ่บๆจวดๆฝากพี่ตอนน้องหูจักวางสุดเลยพี่น้องเลยแซ่บ ทางส้มตีนของเราก็สิเป็นนั่นนี่แหละพี่น้องเอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เพราะว่าหยัง เพิ่นอยากได้เบอร์โทรนะโทรมาครับเดี๋ยวพ่อดำเป็นผู้รับสายเองสำหรับผู้ที่ พิมพ์คำว่าสนใจบ่เป็นนะครับเนาะนี่ คำผู้พิมพ์เป็น ให้พิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ เดี๋ยวแม่นกพ่อดำเลาะตอบให้ครับ ตำหุงกะแซบแซบสมพักกะแซบสมตีนกะแซบฝากอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
บ่ว่าสิเป็นทาง น้องงัวน้องควายครับ
อืม
บ่ว่าสิเป็นทางเห็ดโคน บ่ว่าสิเป็นหอยครับ มีให้พี่ให้น้องเฮาสู่สิ่งสู่อย่าง เอาไปเฮ็ดกินแซ่บๆครับ ฝากเด้อครับเด้อผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ พอบ่
อืม
นี่ครับพี่น้อง อืม แม่นขะแนงหน่อไม้พี่น้องขะแนงหน่อไม้ก็มี บ่แม่นหน่อเป็นขะแนงน้อยๆครับพอดีแกง
เผ็ด
เผ็ดกับเผ็ด ฝากอีกไหม
ฝากพี่ฝากน้องด้วยค่ะ
อืม
อุดหนุนส้มตีนงัวของทางเพจฮักนกชาแนลชาแนลด้วยค่ะ
ผู้เพิ่นบ่ค่อยมาจักเทื่อ
กระปุกใหญ่ๆแบบนี้หนึ่งพันกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ พี่น้องทำจากตีนวัวแท้เด้งดึงๆค่ะ อร่อยแซ่บนัวค่ะ สะอาดพัชไลค่ะ
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมีสี่ตีนพี่น้อง ถือว่าแซ่บอยู่ครับ
กระปุกใหญ่ๆเลยนะคะพี่น้องส้มตีนงัวค่ะ จัดส่งทั่วไทยโดยห้องเย็นค่ะ ไม่เน่าไม่เสียค่ะ พี่น้องสามารถ สั่งซื้อได้โดยทักเพจ หรือพี่น้องท่านใดทักเพจมาเป็นให้พิมพ์คำว่าสนใจใต้เม้นต์นี้ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ พี่น้อง เพจแห้ง
เอาสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ
ลงไปละ
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ